สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านลาบป้าไหล่นะครับ วันนี้จะพามากินอาหารพื้นเมืองของชาวเชียงรายบ้างนะครับ ร้านลาบป้าไหล่ก็จะอยู่ตำบลริมกกนะครับ จากแยกศูนย์ราชการก็เข้ามาอีกสักประมาณ สี่ กิโลนะครับ เข้ามาอีกนิดเดียว ส่วนเมนูอาหารของทางร้านก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองซะส่วนใหญ่นะครับ และจะมีเมนูแนะนำของแต่ละวันนะครับ บนกระดานว่าจะมีอะไรบ้าง ทางร้านก็มีบริการให้หยิบผักฟรีเลยนะครับ ใครชอบกินผักอะไรมากน้อยแค่ไหนก็หยิบได้ตามสบายเลยนะครับ เมนูแนะนำของที่นี่เลยก็น่าจะเป็นลู่นะครับ แล้วก็พวกลาบ ลาบควาย ลาบหมู ลาบดิบ ลาบสุก มีหมดเลยนะครับ พวกแกงอ่อมจิ้นนึ่งน้ำพริกข่าก็มีนะครับ สำหรับใครที่อยู่ในตัวเมืองเชียงราย หรือว่ามาเที่ยวในเชียงรายแล้วอยากกินอาหารพื้นเมืองของทางเหนือนะครับ ก็ลองแวะไปดูนะครับ ร้านลาบป้าไหล่นะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่มีอาหารพื้นเมืองของทางเหนือให้เลือกมากมายหลายเมนูเลยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะพาไปกินอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ